สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอยู่กับผมทอส Jungle Creative นะครับ
แล้วก็ผมไบรอันนะครับผม
โอ้โหหลังจากที่บลันนะห่างหายไปจากช่อง Jungle Creative เนี่ย
ใช่ครับ
นานมากแรมปีแล้ว
ใช่
โอ้โห แล้วทุกคนดูฮะเหมือนสลันนะฮะ ทรงผมอยากโศก นี่เลยเท่มาก โอเคนะ วันนี้เนี่ย
เป็น <coughs> ครับผม
เราจะมากินหมูกระทะบนห้างเก่า
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนอันนี้เนี่ย ผมจำได้ว่า ผมกับน้องบลันนะฮะเรามาถ่ายทำเนาะครั้งที่แล้วน้องบลันเป็นตากล้องให้ผมนะครับ ซึ่งเรากำลังมาถ่ายทำอยู่ แต่ฝนก็ตกและฟ้าผ่าตรงบริเวณเขาข้างบน
ใช่ครับบนหลังเขาได้เลยครับ
จึงทำให้เราต้องหนีตายนะโหยังจำภาพได้อยู่เลย
<laughs> สนุก
ซึ่งเราทำห้างไม่เสร็จ
ใช่
แต่ครั้งนี้เนี่ยเราทำมาเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะมาอยู่บนห้างนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อใช้ทรัพยากรใช้ห้างอย่างคุ้มค่า
ครับผมโอเค
โอเค ก่อนอื่นนะทุกคนช่วงนี้เนี่ยฝนตกเนาะและทุกคนดูสภาพห้างตอนนี้ครับ ยังคงแข็งแรง 100% นะครับ นี่
อืม
และเราก็จะกางไฟชีทด้วยผ้าใบใสแบบนี้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับบรรยากาศบนห้าง
ครับผม
กินหมูกระทะที่มันฟิน เห็นวิวต่างๆนะ
โอเค
นี่เลยโอเคนะ
เดี๋ยว
เรามา
เดี๋ยวเรามากางกันดีกว่า
โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหนี่ฮะ
โอ้ ขนยาวมากเลยอะ
โอ้ยหนอนบุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ มันน่าแบบจับมาไว้ที่คอนะ
แล้วก็ขยี้ขยี้อย่างนี้
<laughs> โอเคมาเรามากางไฟชีตดีกว่า
อืม
ป้องกันฝนก่อนนะตอนนี้ บ้านประมาณนั้นแหละโอเค ตอนนี้เราก็ ทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับ เป็นหลังคาแบบโปร่งใสเนาะ
อืม
ทำให้มันไม่เสีย ทัศนวิสัยในการชมเสพบรรยากาศนะครับผม โอ้โห นี่เลย เห็นข้างบนเห็น วิวต่างๆ ชัดเจนนะครับ ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าฝนจะไม่ตกหนักทำให้เราอยู่กันไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ไป เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะรื้อห้างของเราพวกเก่าๆออกก่อน
ใช่ครับ แล้วก็จะไปตัดใบตองมาใหม่
ไม่ต้องมาปูใหม่โอเค
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยว จะหย่อนไปข้างล่างนะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา เดี๋ยวให้บ้านลงไปข้างล่างนะ แล้วก็
โอเค
พี่จะอยู่ข้างบนดึงนะ โอเค
ได้
จัดไปครับ อ่ะบ้านค่อยๆทยอย เอาขึ้นมานะ มาเราจะรื้อเอาอันเก่าออกก่อนนะ โอ้โห เปื่อนหมดแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ามี แมลงอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ โอ้ ค่อนข้างหนักนะ โอ้โห แต่ก็ยกขึ้นมาได้ เย่ เหลือเตาอังโลนะครับเตาอังโลอยู่ข้างล่าง <laughs>
ตอนนี้ผมกำลังจะไป หาฟืนนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นเนินโอ้ย แล้วก็ลื่นมากครับ เราต้องระวังงูด้วยนะครับเพราะว่า ฝนมันตกเนาะแล้วก็ นี่ครับ แมงโบ้ง โอเคตอนนี้ผมก็ หาฟืนมาได้ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ มัดแล้วก็ ให้พี่ทอดดึงขึ้นไปข้างบนนะครับผม
โอเคพร้อมหรือยัง
โอเคดึงเลย
มา
ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมแล้วที่จะมากินหมูกระทะนะครับ มีทั้งหอยมีทั้งปลาหมึกนะครับ เนื้อ โอ้โห แล้วก็น้ำจิ้มสุดเด็ดเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนห้างนะครับ ทุกคนดูข้างล่าง สูงนะไม่ใช่ไม่สูงนะครับ น่าจะเกือบ10 เมตรได้นะ ซึ่งบอกแล้วว่าบรรยากาศการกินหมูกระทะ แบบนี้เนี่ยมันจะแปลกแนวกว่าทุกครั้งนะด้าน
ใช่ครับ
ปกติเราจะกินตรงร้านหมูกระทะใช่ไหมหรือว่ากินที่บ้าน
ใช่ที่บ้าน
แต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าในป่า
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้คือดีมาก
ใช่ฝนไม่ตกด้วยนะ
เย็นด้วยนะครับตอนนี้
นี่ทุกคนดูปลาหมึกครับ
โอ้
ว้าวร้อนๆนะครับผมบนห้างแห่งนี้
แล้วก็นี่ก็หอยนะครับ โอ้ย
โอ้โห
ซีฟู้ดนะครับ
สุดยอดโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินหมูกระทะกันนะครับวันนี้
อือหือ สุดยอดครับ
มา โอ้โหบรรยากาศนี่คือผมอยากจะให้ทุกคนมากับผมแบบนี้สักครั้งเลยเหมือนกันนะครับ บรรยากาศมันดีมากจริงๆนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยกินหมูกระทะครับแต่ว่าอาจจะกินในร้านหรือว่ากินที่บ้านเนาะแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามากินกันบนห้างในป่านะครับเสียงธรรมชาติร้อง แล้วก็ หอมมาก
นี่ก็ตอนนี้เนี่ย มีเสียงกบเสียงนก บรรยากาศนี่ดีโคตรโคตรเลยครับ นะ ผักนะครับ
โอ้ย นี่นะ ปลาหมึก อ่ะน้ำล่างตรงนี้นะ โอ้โห นี่หมึกเป็นตัว
ผมขอตัวนี้แล้วกันนะครับ
อืมอืมอืม
ว้าว เนี่ยคลุก กับน้ำจิ้มไปเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก
เน้นๆนะ
อืม ยอดจริงๆครับ
โอเคนะผมก็ขออนุญาตกิน หมูกระทะสุดแสนใจพิเศษบนห้างนะครับผม อร่อยมาก เอาละครับตอนนี้ผมกับและอันรวมถึงตากล้องนะครับเราก็ได้กินหมูกระทะเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง บรรยากาศนะครับทุกคนมันดีมากๆเนาะอย่างที่ เราได้มาอยู่บนนี้เนี่ยโอ้โห มันดีกว่าการที่เราไปกินที่บ้านหรือกินในห้างหรือใน
ในร้านอะไรพวกนี้
ร้านเยอะมากนะครับตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่ มาเล่าประสบการณ์ละที่ ผมกับทั้งทีมงานนะครับได้ประสบพบเจอเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ แต่บรรยากาศเนี่ยมันได้นะกัน เสียงกบร้องเสียง จิ้งหรีดร้องมันทำให้บรรยากาศเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกัน นะครับ ซึ่งเรื่องราวเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ ไม่ใช่ความฝัน เป็นเรื่องจริง ต้องเท้าความย้อนกลับไปนะครับ คลิปที่ผมแล้วก็ทีมงานนะเราไปทำห้าง บนกอไผ่ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้เคยไปทำห้างไว้แล้วแต่มันผ่านมาประมาณ9เดือนแล้วเราก็ไปทำใหม่ครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ซึ่งถ้าใครจำได้หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็คือคลิปนี้นะครับผมจะขึ้นรูปไว้ตรงมุมขวารูปตัวไอนี้นะครับผมแล้วก็มุมนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับที่ผมไปตามห้าง แล้วก็วันนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เรานะแบน มีพี่คนหนึ่งที่ไปกับเราด้วยจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
เขาก็อยากรู้ว่าเวลาเราเข้าป่าเนี่ยเราไปทำอะไรบ้าง พี่เขาแค่อาสาติดตามเราไปด้วยนะครับและผมก็ทำห้างไปเรื่อยๆเนาะ และพอผมทำห้างเสร็จปุ๊บ ผมก็เรียกให้พี่เขานะครับที่ ติดตามเรามาด้วยเนี่ย ให้มาขึ้นห้างได้แล้วเพราะว่า เราทำห้างเสร็จแล้ว เราเนี่ยอยู่บนห้างบนกอไผ่อย่างนี้แล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเหวลงไป
ใช่ใช่
ความลึกประมาณเกือบ20 เมตรนะ แล้วก็ ระหว่างที่ผมเนี่ยโบกมือว่าโอเคพี่ขึ้นมาได้แล้ว ตอนนั้นคือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็พี่เขาก็ขึ้นมาปกติทุกอย่าง แล้วก็ระหว่างที่ผมกำลังรีวิวอาหารอเมริกัน MRE อยู่ๆนะทุกคนอยู่ๆผมก็รู้สึกว่า ขนลุกนะครับสู้ขึ้นมา ขนลุกขึ้นมาแบบ งงนะครับทั้งๆที่อากาศก็ไม่หนาวมากนะอยู่ก็ขนลุกขึ้นมาแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไม เหมือนมีอะไรมา ผ่านเราไปอะไรเงี้ยครับทำให้อยู่ๆก็แบบเฮ้ยมันไม่ค่อยดีอะครับมันแบบ หนาวแล้วก็ขนลุกสู้ขึ้นมาแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ ผมก็ถ่ายทำต่อไปเนาะ รีวิวอาหารไปแล้วก็กินไปเรื่อยโอเคพอ ผมรีวิวเสร็จปุ๊บผมก็เข้านอนใช่ไหม ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นเนี่ย พวกผมก็กลับบ้าน กลับไปถึงบ้าน แล้วก็พี่ที่มากับเรา บอกว่า เมื่อวาน ที่เราไปทำห้าง บนกอไผ่เนี่ย ตอนที่ผมโบกมือเรียกให้พี่เขาขึ้นมา พี่เขาเห็นโอ้ย
ขนลุก
ขนลุกว่ะ พี่เขาเห็น ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ ผมยาว ชุดขาว อยู่ใต้ห้างหลังนั้นโอ้โห
อืม ขนลุกเลยครับ
คือ จังหวะที่พี่เขาบอกว่าเจอผู้หญิงผมยาว โบกมือ รับ พี่เขาอยู่ข้างล่างเนี่ย เขาก็โบกมือหาอย่างนี้โบกมือหาอย่างนี้เหมือนพยายามแบบว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะโบกมือหาอย่างเงี้ยครับ จังหวะนั้นเนี่ยคือผมบอกแล้วว่ามันตรงกับจังหวะที่ผมเนี่ย ขนลุก อยู่ๆก็ขนลุกสู้ขึ้นมา
อืม
เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเราถึงแบบ ขนลุกแบบนี้ แต่พอ กลับไปถึงบ้านแล้วก็พี่เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย มีผู้หญิงอยู่ใต้ห้างเรานะ โบกมือรับ โอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่า ทำตัวไม่ถูกครับขนลุกสู้เลย แต่ดี ที่ว่าพี่เขาไม่บอกเราระหว่างอยู่ในป่าซึ่งพี่เขารู้ดี ว่าถ้าบอกในป่าเนี่ยเหมือนจะทำให้ขวัญเราอาจจะ ขวัญเสียแล้วก็
ใช่ครับ
จิตเราจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับเราจะมีความระแวงความกลัวจึงทำให้ไม่บอกตอนอยู่ในป่า แต่พอเราออกจากป่าปุ๊บพี่เขาถึงจะบอกเรา
อืม
จึงทำให้ อ่ะก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตลอดการนอนห้างก็คือไม่ได้ถูก แกล้งหรือไม่ได้ฝันร้ายหรืออะไร ก็น่าจะแค่ อยากจะมา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมอยู่ๆถึงปรากฏตัวขึ้นมานะครับซึ่งพวกผมเองไม่ได้เห็นกับตานะ แต่ว่าพี่เขาเห็นนะครับพี่เขาจึงบอกว่ามีผู้หญิงอยู่ใต้ห้างแต่ผู้หญิงที่มาเนี่ย เหมือนมาในรูปแบบที่เจตนาไม่ได้ร้าย แค่เหมือนอยากจะมาทักทายหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม
เนาะไม่ได้เพราะว่าเราเองเราเข้าไปในป่าเนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีใช่ไหมครับหรือไปพูดอะไรที่มันลบหลู่จึงทำให้
ใช่
เหมือนเขาต้องการปรากฏตัวเพื่อให้เห็นหรือว่าเพื่อที่จะมาขอส่วนบุญเฉยๆนะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เราทุกคน นอนห้างอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายหรือเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับ ผมหรือทั้งทีมงานนะครับผมและนี่คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะมาแชร์ทุกคนรับฟัง บอกแล้วว่าถ้าคนที่ไม่เจอกับตัว หรือคนที่ไม่เคยแบบ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้ มันก็ อาจจะยังไม่เข้าใจความรู้สึกนี้นะ ขนาด เรา ออกจากป่าแล้วนะแล้วเราเพิ่งรู้เนี่ยเรายังรู้สึกขนลุกเลย
ใช่
ถ้าเรารู้ณตอนนั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราคงไม่อยากอยู่ป่าแล้วอะ เราคงต้องรีบออกจากป่าเลย
ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่า
จึง
<coughs> มีคนแบบว่าบอกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยสักเรื่องหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่า
อืม อืม
เรารู้สึกแบบว่าขนลุก
อืม
ตัวเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันอาจจะเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับที่อยากจะมา
ใช่ครับผม
แชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันเกี่ยวกับการขัดห้างในป่า โอ้โหบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ ได้พบเจอแบบนั้นซึ่งปกติเนี่ยผมต้องบอกกันว่ามักจะเจอในรูปแบบของความฝัน
อืม ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยคือโอ้โห ถึงแม้เราไม่รับรู้นะเราไม่เห็นกับตาแต่เรารับรู้ได้ ก็หวังว่าคืนนี้เองเราจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับผม ก็
โอเค
เริ่มหนาวละ
เดี๋ยวเราจะก่อไฟนะ
ก่อไฟแล้วก็ ว่าจะนอนกันละ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ
ถูกต้อง โอ้ตอนนี้ค่อนข้างจะหนาวนะทุกคน แล้วก็ฟืนที่เราหามาได้เนี่ยค่อนข้างที่จะชื้นเลยนะ ช่วงนี้นะฝนตกแช่มาหลายวันนะครับจึงทำให้ ฟืนเนี่ยโอ้โห เปียก โอ้